แต่เรื่องใหญ่วันนี้นะครับ นอกเหนือจากการประชุมครม.มีการแต่งตั้งโยกย้ายโน่นนี่นั่นแล้วนะครับท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรี นะยังเบิกบานอยู่นะครับชิวๆมากวันนี้ดูแล้วก็มีความสุขดี นะแต่ว่ายังไงครับ วันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับเขาก็มาตามนัดนะครับ มาตามนัดก็คือ ภาคประชาสังคมภาคประชาชน นะ ก็การชุมนุมซึ่งเขาไปปักหลักพักค้างมาตั้งแต่หลายวันก่อนนะครับตั้งแต่วันจันทร์โน้น สัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาแล้วนะครับ จะไปครม.จะไปทำเนียบรัฐบาลทุกวันอังคาร จริงๆก็ ไปปักหลักเวทีปักหลักพักค้างอยู่ตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลอยู่แล้ว เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ ซึ่งก็เป็นที่เรียกว่าม็อบแหละครับการชุมนุม ของภาคประชาชนนำโดย เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.แล้วก็องค์กรแนวร่วม นะสปปส.กองทัพทำโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ไปชุมนุมกัน มีการถ่ายทอดสดแล้วครับ วันนี้ประชุมครม.เขาประกาศมานานแล้วว่าจะไปต่อต้านนะครับพรบ Entertainment Complex นะ คาสิโน ซึ่งประกาศแข็งแรงแข็งขันว่าเกิดไม่ได้ไม่เอาด้วยไม่เล่นด้วยนะครับวันนี้เขาก็ไปยื่นหนังสือกัน จริงๆถ้าเราไปสัมผัสบรรยากาศนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็โอ้โหตั้ง barrier ตั้งอะไรต่างๆขัดขวางไว้เยอะทีเดียว นะ ก็เป็นนักวิชาการเป็นนักเคลื่อนไหวนักต่อสู้ภาคประชาสังคมภาคประชาชน เราก็รู้จักมักจีกัน พอสมควรแล้วครับมีทั้งผู้นำแรงงาน อดีตนปช.อย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณพิชิตคุณแซมดินเลิศบุตรคุณอำนาจพลมีนี่ผมดูจากบนจอนะ อาจารย์คมสันโพคงนะฮะ มีแถลงการเลยครับวันนี้ แต่ผมจะเท้าความนิดหนึ่งนะครับวันนี้เอาตรงแถลงการก็ได้ วันนี้นี่คือไปสำแดงจุดยืนเรื่องต่อต้านพรบคาสิโนเรียกกันสั้นๆนะครับ ก็ไปสำแดงพลังไปยื่นจดหมายผ่านคุณสมคิดเชื้อคง คนนี้แหละครับรองเลขาธิการนายก นี่คุณทนายนกเขาคุณจตุพร คุณพิชิต นะแล้วก็ใครต่อใครหมอขงหมอเขียวไปกันหมดแล้วก็วันนี้ นะ เขามีแถลงการคปท.ด้วยนะครับผมจะอ่านซ้ำ อีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าแถลงการไม่ยาวเขียนแบบกระชับกระชับ นะ แถลงการหายนะของประเทศไม่ใช่ชัยชนะของใคร ตามที่รัฐบาลได้ประกาศผลักดันนโยบาย Entertainment Complex ที่แอบแฝงคาสิโนเป็นหัวใจหลักเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐ มากกว่าการแก้ไขปัญหาปากท้องการอยู่ดีกินดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ ของพี่น้องประชาชน ตามที่หาเสียงไว้นั้น เป็นที่ประจักษ์ว่านโยบายเร่งด่วนทั้งคาสิโนและพนันออนไลน์คือนโยบายที่ถูกประชาชนต่อต้านกันทั้งประเทศ แม้แต่เยาวชนนิสิตนักศึกษานักการศาสนาต่างๆก็ออกมาแสดงความห่วงใยต่อนโยบายมอมเมาประชาชนด้วยอบายมุข ที่จะทำให้สังคมไทยอ่อนแอ โดยหันพึ่งการพนันเป็นหลัก มากกว่าการสร้างอาชีพที่ยั่งยืนมั่นคง การเปิดแหล่งพนันคาสิโนในหลายประเทศบ่งบอกว่าธุรกิจคาสิโน อาจจะประสบความสำเร็จเฉพาะนักลงทุนด้านคาสิโน แต่ไม่ได้ส่งผลให้ประชาชนในประเทศนั้นๆมีคุณภาพ ชีวิตที่ดีขึ้น ตามแต่อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาและประเทศที่มีการทุจริตคอร์รัปชันจำนวนมาก หรือแม้แต่ประเทศที่ไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความเท่าเทียมกันได้อย่างเข้มงวด ก็จะยิ่งทำให้เกิดวงจรธุรกิจนอกกฎหมายทั้งกระบวนการค้ามนุษย์มาเฟียยาเสพติดหรือธุรกิจสีดำอื่นใด เข้ามาใช้ประโยชน์ ในคาสิโนก็เป็นไปได้ อันนี้แหละครับก็รวมความแล้วนะครับ เขาก็ได้แสดงจุดยืน คัดค้านนะครับ ผมขออนุญาตข้ามไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อประหยัดเวลา ตอนท้ายบอกว่าเราจึงคัดค้านและให้รัฐบาลคณะมนตรีหยุดหายนะที่มองเห็นได้ในอนาคตจากนโยบายคาสิโนและพนันออนไลน์ในทันที หากรัฐบาลยังดำเนินนโยบายคาสิโนและพนันออนไลน์ดังกล่าวก็เท่ากับรัฐบาลไม่มีความห่วงใยต่อประเทศชาติประชาชน คิดแต่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า เฉพาะกลุ่มซึ่งมีแต่จะทำให้ประเทศอ่อนแอ รัฐล้มเหลว หากเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่อาจไว้วางใจให้รัฐบาลนี้ บริหารประเทศและนำพาประเทศไปสู่หายนะดังกล่าวต่อไปได้อีกต่อไป หยุดคาสิโนหยุดพนันออนไลน์หยุดรัฐบาลนอมินี มีคำว่าหยุดรัฐบาลนอมินีด้วยนะครับสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาล 11 มีนาคม 2568 จริงๆในวันนี้ก็มีอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ก็เป็นนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะครับไม่ได้ไปในงานนี้แต่ว่า เขียนบทความเขียนใน Facebook นะครับแสดงจุดยืน 8 ประการคัดค้านไอ้คาสิโนนี่แหละครับ เขาก็ไปนับหนึ่งแล้ววันนี้ถือว่านับหนึ่งในการแสดงจุดยืน แต่ว่ารัฐบาลนั้น รู้แก้วอยู่แล้วล่ะครับ นะ นี่ของอาจารย์เจิมศักดิ์ใช่ไหมรัฐบาลนั้นรู้แก้วอยู่แล้ว ก็ไม่เล่นด้วย ไม่เล่นด้วยแปลว่าอะไรครับยังไม่เอาตัวร่างนะ เข้าที่ประชุมครม.นะ ก่อนหน้านั้นก็มีการคาดหมายกันว่าถ้าเอาเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยนะอาจจะมีพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเนี่ยนะ แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วย คุณจตุพรพรหมพันธ์กล่าวเอาไว้ อาจจะมีการ walk out ก็ได้ นะ ดูอาการแล้วเนี่ยนะครับคือเขาจะไปกันทุกวันอังคารผมเดาว่าวันอังคารหน้า พอพี่น้องประชาชนไปอีกรัฐบาลก็คงจะยังไม่เอาเข้า จนกว่าโน่นแหละครับ ศึกอภิปรายจะระเบิดเถิดเทิงหลังจากโน้นนะครับ แต่ทางม็อบเนี่ยทางผู้ชุมนุมเนี่ยเขาประกาศแล้วนะครับจะชุมนุมตลอดเดือนมีนาคม นะรอจนศึกอภิปรายเสร็จเหมือนกัน นี่แหละครับ ก็วัดจุดยืนวัดกันแล้วครับว่าใครจะอดทนกว่า สำคัญคือ ไม่ใช่ใครอดทนกว่ากันแหละครับ สำคัญว่าใคร ยืนอยู่บนฝ่ายที่ถูกต้องชอบธรรม งดงามมากกว่ากัน นะครับ หลายคนหลายสำนักก็วิเคราะห์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ นายใหญ่ซึ่งไม่รู้ใครนะ อาจจะถอยก็ได้นะ ถอยจากพรบคาสิโนนั่นแหละ เพราะมันไม่ตอบโจทย์มันไม่สอดคล้องกับยุคสมัย มัน อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ว่าใครได้ประโยชน์นะครับ นี่เขาเดากันว่าอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เมื่อกี้พาดหัวว่ายังไงนะเมื่อกี้อ้าววิเคราะห์ตรงปกนิดหนึ่ง คือเราจะเห็นว่าความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนนะ นี่จับตายกระดับองค์กรใหม่สู้ระบอบทักษิณ อันนี้คืออะไรครับ ให้ตรงปกนิดหนึ่งนะ ผมก็ดู Facebook คุณพิชิตชัยมงคลคุณตั้มนะ เมื่อโพสต์เอาไว้เมื่อวานนะ คือเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยเขาไปประชุมกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง แถวพระราม 3เลยครับ นี่แหละครับกลุ่มผู้เคลื่อนไหววันนี้แหละ ก็เปิดเผยไม่ได้เป็นความลับนะ นี่เห็นตรงนี้นะก็รู้แล้วเป็นโรงแรมอะไรนะ นี่คุณหมอวรงค์อาจารย์คมสันใครต่อใครนี่คุณนกเขา อาจารย์เกียรติศักดิ์ปกติ นะ มองไกลๆผมตามไม่ค่อยดีคุณประสานหรือเปล่า นะคุณสมชายแสวงการคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม นะคุณประพันธ์คูณมี คุณอำนาจพลมีนี่นะ คุณจตุพรนี่คุณนันทิวัฒน์สามารถอาจารย์แก้วสรรอาจารย์ขวัญสวง อาจารย์กิติศักดิ์ปกตินี่เขาไปรวมพลไปสำแดงตนกันแหละครับเป็นการขยายวงในการนัดประชุมกัน คุณพิชิตได้โพสต์บอกว่าหารือ วันนี้มีการนัดหารือปัญหาบ้านเมืองด้วยความห่วงใยต่อการเมืองที่ระบอบทักษิณเข้ามามีอำนาจจัดการจนทำให้เกิดรัฐล้มเหลวเพราะนายก และรัฐมนตรีไร้ความสามารถในการบริหารประเทศ มีความจำเป็นที่คณะเราวงเล็บตามรูปต้องเตรียมการเคลื่อนไหวกันอีกครั้งเพื่อไม่ให้เกิดหายนะของประเทศครั้งใหญ่ แล้วก็บอกว่าเฉพาะหน้าก็จะไปนี่แหละครับต้านคาสิโนพรบคาสิโนนะครับ แต่ในวงที่ประชุมนั้นนะครับ ก็มี เสียงกระซิบกระซาบมาเข้าหูผมว่า ก็มีการปรารภกันที่จะมีการ ยกคณะ ยกระดับ นะ ความร่วมไม้ร่วมมือให้เป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้น คือทุกวันนี้เวลาชุมนุมก็นำโดยคปท.กองทัพธรรมสปปส.สามองค์กรนี้ เขากำลังหารือว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ อยากให้เป็นไปแล้วก็คิดว่าจะเป็นไปนั่นแหละ คือจะยกระดับให้เป็นใหญ่ขึ้น ในรูปขององค์กรแนวร่วม เป็นเหมือนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อปี 49 หรือเป็นเหมือนกปปส.เมื่อปลายปี 2556 หรือแม้กระทั่งเป็นแบบนปช.ปี 5051 แถวโน้นแหละครับ แต่แน่นอนเป็นองค์กรที่ภารกิจคือมาต่อสู้กับระบอบทักษิณ ต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามในความหมายจุดยืนของเขานะครับ ก็จับตามองเลยครับ ว่าจะมีการยกระดับ ไปถึงแค่ไหนอย่างไรหรือไม่ นะครับ มันอยู่ที่ความผกผันอยู่ที่ตัวแปรต่างๆด้วยนะครับ ก็จับตามองกันต่อไป นี่คือเรื่องของการชุมนุมวันนี้ แล้วก็วันอังคารหน้าเขาจะไปใหม่เลยครับ ไปที่ทำเนียบรัฐบาลนั่นแหละ นี่คือเรื่องของ การเมืองที่หน้าทำเนียบรัฐบาล การเมืองนอกสภา